วันนี้จะพาทุกคนมาทำขนมกุยช่ายจากกระเทียมป่าจ้ะทุกคน อันนี้ก็กระเทียมป่าจ้า นี่ก็เอาแป้งข้าวเจ้ากับแป้งมันจ้ะกวน กวนจนให้มันเป็นต่อนเลยจ้ะทุกคน ให้มันจนจับเป็นอย่างนี้ได้เลยจ้ะ เสร็จแล้วก็เอามาคลึงคลึงนวดนวดนิดนึงจ้ะ แล้วก็ทำมาเป็นท่อนๆจ้ะ ตัดให้มันเป็นก้อนๆแล้วค่อยเอามาปั้นจ้ะทุกคน ปั้นปั้นให้มันเป็นใส่ใส่ได้จ้ะ พอให้มันกลมๆแล้วก็เอาใส่ยัดเข้าไปจ้ะทุกคน แล้วก็ม้วนม้วนม้วนจ้ะทุกคนทำไป แล้วก็เสร็จแล้วก็เอาไปนึ่งจ้ะ ไปนึ่งสักสิบนาทีหรือเจ็ดนาทีก็ได้จ้ะทุกคนนี่ก็จะได้กุยช่ายขนมกุยช่ายแป้งนุ่มๆจ้าทุกคน พอทำขนมเสร็จแล้วก็ออกมาชมวิวหน้าบ้านจ้านี่ดอกไม้ดอก ชมวิวดอกไม้กำลังงามเลยจ้ะทุกคน บรรยากาศก็ดีดีอากาศดีจ้ะ ดอกไม้ต้นนี้มีสีชมพูกับสีขาวสวยๆเลยจ้ะทุกคน วันนี้ก็เอาดอกไม้สวยๆมาฝากประมาณนี้เลยจ้ะทุกคน ได้เวลาเดินเล่นจ้าทุกคนเอ้ย